สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้นะครับดับสนิท 41 งวดนะครับหลัก 10 บนนะครับผมก็ ใช้สถิติตั้งต้นนะครับ16 มีนา 62 นะครับผมก็เราจะใช้สูตรหน่วยบน 10 ล่างหน่วยล่างนะครับหน่วยบน 10 ล่างหน่วยล่างนะครับผม ก็ ทำแค่ 10 สูตรย้อนหลังนะครับผมก็ 10 บนหน่วยล่าง10 หน่วยบนนะครับผม หน่วยบน 10 ล่างหน่วยล่างหน่วยบน 10 ล่างหน่วยล่างนะครับผมก็ 16 กรกฎาคม 63 เป็นตัวตั้งต้นนะครับผมก็ 65 นะครับ 11 บวก 3 เป็น 4 นะครับผม ก็ได้ 4 เป็นเลขดับนะครับผมก็ 5 6 9 3 9 1 นะครับหลัก 10 เป็นเลข 9 เลขดับเป็นเลข 4 4 ดับ 4 ไม่มานะครับ 1 สิงหานะครับผม มาดู 16 สิงหานะครับ19นะครับเป็น10บวก2 12ได้2เป็นเลขดับนะครับผม9 4 5 8 1 1นะครับผม8 1 1หลักหน่วยหลัก 10นะครับผม หลัก 10 เป็นเลข1นะครับ เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มานะครับ1กันยานะครับผม8 8 16บวก1เป็น17นะครับผม ได้7เป็นเลขดับก็9 9 9 9 9 7นะครับผมหลัก 10 เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับ1กันยานะครับ16 กันยานะครับ79นะครับผมเป็น16นะครับบวก8 14ได้4เป็นเลขดับนะครับผมก็ ออก224นะครับ083นะครับหลัก 10 เป็นเลข8เลขดับเป็นเลข4 4ดับ4ไม่มานะครับผม1ตุลานะครับผม37เป็น10บวก5 15ได้5เป็นเลขดับนะครับผมก็ออก8 3 7 8 9 3นะครับผม8 3 7 8 9 3นะครับผมก็หลัก10เป็นเลข9เลขดับเป็นเลข5 5ดับ5ไม่มานะครับผม16ตุลานะครับผม35นะครับ8นะครับบวก97นะครับได้7เป็นเลขดับนะครับผม ได้7เป็นเลขดับ286051นะครับผม286051หลัก10เป็นเลข5นะครับเลขดับเป็นเลข7 7ดับ7ไม่มานะครับผม1พฤศจิกนะครับ13เป็น4นะครับ4บวก8นะครับผม12ได้2เป็นเลขดับนะครับผม2เป็นเลขดับ506 404นะครับผม404ก็หลัก10เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข2 2ดับ2ไม่มานะครับผม16พฤศจิกนะครับผม16พฤศจิก448นะครับบวก0ก็8นะครับผม ก็ ออก 9 7 2 6 6 1 หลัก 10 เป็นเลข 6 เลขดับเป็นเลข 8 8 ดับ 8 ไม่มานะครับผม 8 ดับ 8 ไม่มานะครับก็มาดู1ธันวานะครับ14เป็น5นะครับผมบวก6เป็น11ได้1เป็นเลขดับนะครับผม1เป็นเลขดับ100นะครับผม994นะครับผม100 994หลัก 10 เป็นเลข9นะครับผมเลขดับเป็นเลข1 1ดับ1ไม่มานะครับผม16ธันวานะครับ4นะครับผม4บวก4เป็น8 8 8 16นะครับได้6เป็นเลขดับนะครับผม6เลขดับ201 303นะครับ201 303หลัก 10 เป็นเลข0เลขดับเป็นเลข6 6ดับ6ไม่มานะครับผม มาดูนะครับผม30ธันวานะครับ37เป็น0เป็น10นะครับ37 10ก็คือ0นะครับ0บวก0เป็น0ได้0เป็นเลขดับงวดประจำวันที่30ธันวา63นะครับเลขดับสนิทหลัก10บนนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับผม